สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง OH! POR Channel กันอีกแล้วนะครับเพื่อนๆ เรียกว่าวันนี้นะครับเพื่อนๆก็น่าจะเลือกตั้งกันมาเสร็จแล้วใช่ไหมล่ะครับ หลังจากอากาศร้อนๆเครียดๆเนี่ยเรามาดูสาวๆให้มันเย็นอกเย็นใจกันดีกว่านะจ๊ะ เริ่มจากบรรยากาศในฮอลล์กันก่อนเลยที่เป็นสีชมพูฟุ้งฟริ้งแบบนี้นะครับ โอ้โห วันนี้เรียกว่าสวยมากๆ แล้วเขาบอกว่าอากาศเย็นขึ้นนะในวันที่สองน้องลิซ่าของเราก็เลยยอมทำทรงผมหน้าม้ามาแล้วจ้า พร้อมกับหุ่นเสียๆให้เราดูกันอีกแล้วนะจ๊ะไปดูกันสักเล็กน้อยเนาะ พร้อมกับน้องลิซ่าของเรานั้นมาทักทายเพื่อนๆกันด้วยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวให้น้องลิซ่าเขาทักทายกันหน่อยจ้า เอาเลยน้องลิซ่า เออ มันต้องอย่างนี้สิลูกสาวของเรานะจ๊ะ ซึ่งวันนี้นะครับน้องลิซ่าของเราก็ยังคงมาด้วยหุ่นอันเสียเปียปังอลังการที่เหล่าแฟนคลับนะครับต่างก็ชมกันว่าโอ้โหหุ่นฟ้าประทานมาจากไหนกันก่อนนะจ๊ะ ไม่รู้จะชมกี่คลิปกันไหวแล้วเรื่องนี้นะ เห็นกี่ครั้งมันก็รู้สึกว่าต้องชมต้องเอ่ยปากออกไปเรื่องหุ่นน้องลิซ่านะครับ อ่ะ แต่มาดูจังหวะต่อมากันดีกว่า ว่าสองสาวเจนลิซ่าของเรานั้นยังคงพยายามที่จะเต้นเพลง Money นะจ๊ะ แต่ว่ามาเต้นในเพลงอื่นในเพลง Don't Know What to Do ได้ยังไงก่อน เป็นเพลงคนละธีมกันเลยนะ อีกเพลงนึงแบบแซ่บๆฟาดๆแบบเงินวางบนตัวฉันนู่นนี่นั่น อันนี้แบบฮัลโหลเป็นเพลงใสๆแบบร้องเพลินๆสบายๆนะจ๊ะ แต่สามารถเต้นกันได้จ้า แต่อาจจะมีจังหวะแบบออกตลกๆนิดนึงนะเพื่อนๆ อ่ะไปดูกันเล็กน้อยนะครับ เออจัดตลกกันไปหนึ่งกลุ่มจ้า อย่างที่เอ็ดบอกว่า bornpink เนี่ยได้อารมณ์ของความแบบว่าเป็นกันเอง ความแบบว่าเหมือนเป็นญาติพี่น้องมาดูคอนเสิร์ตกันอะไรประมาณนั้นนะครับ ถึงสาวๆจะเต็มที่ยังไงก็ตาม แต่ก็จะมีมุมน่ารักนันทนาการโกโก้ให้เราได้เสพกันด้วยนะจ๊ะ เรียกว่าเป็นกำไรมากๆเลยจริงๆนะเพื่อนๆนะ อ่ะ แล้วมาดูอันต่อมาน้องลิซ่าของเรานั้นก็ขอเปลี่ยนท่าเต้นกันสักหน่อยจ้า จากปกติเนี่ยเพลงนี้ก็น่ารักกันอยู่แล้ว เพราะเป็นเพลง Whistle เพลงตั้งแต่แบบช่วงแรกๆที่ปล่อยวงออกมาใช่ไหม แล้วน้องลิซ่าของเราเปลี่ยนเป็นท่าอะไรไปดูกันเลยจ้า นี่เป็นไงล่ะ ก็ให้หัวใจกันไปเลยสิจ้า จังหวะนี้ถ้าเพื่อนๆฟังดีๆนะจะมี layer และมี volume ของการแบบเพิ่มเสียงกรี๊ดขึ้นมาอ้าพระเจ้าอะไรประมาณนี้มีการเปลี่ยนท่าที่มันเซอร์ไพรส์อะเนาะแฟนๆ Blink สิงคโปร์นะก็ฟินกันไปสิจ้าอ่ะแล้วก่อนจะไปชุดต่อไปมาปิดด้วยเพลงนี้กันก่อน Love Sick Girl ซึ่งมีการปั้งแล้วมันเป็นพลุแฟนตาซีอะแอดเรียกไม่ถูกคือมันเป็นสายๆลงมาแล้วมันโคตรสวยมากๆจังหวะนี้ก็เลยเอามาฝากเพื่อนๆกันนะครับไปดูจังหวะนี้กันสักหน่อยจ้า โอ้โห ปกติเนี่ยมันก็จะมีอะไรแบบนี้อยู่แล้วใช่ไหม แต่ว่ารอบนี้เนี่ยมุมกล้องนี้แอดรู้สึกว่ามันเป็นมุมกล้องที่แบบมันสวยมากๆนะครับ ก็เลยอยากจะให้เพื่อนๆเห็นไปพร้อมๆกับแอดนั่นเองจ้ะ ก็เลยเอามาฝากกันนะครับ อ่ะ มาที่ชุดต่อมานะครับ ยังคงเป็นชุดอาหมวยหลิงอยู่นะ แต่วันนี้ทรงผมของน้องลิซ่าไปทางเด็กฝรั่งจ๋ากันสักเล็กน้อยนะจ๊ะ มีปล่อยหน้าม้า มีผมแบบผูกขึ้นไปสูงๆข้างบน กลายเป็น Barbie Girl ไปได้ยังไงก่อนนะจ๊ะ ก็มาทักทายแฟนๆ Hi สิงคโปร์
Four.
แล้วคนก็กรี๊ดกราดกันเกรียวกราวเลยนะจ๊ะ และที่ชาว Blink กำลังพูดถึงอยู่ในตอนนี้นะครับ ก็คือจังหวะ vocal ของน้องลิซ่านั่นเองว่าน้องลิซ่าไม่ว่าจะไปกี่เวทีนะครับ vocal ก็ไม่เคยตก แล้วก็ทำให้เราเนี่ยเซอร์ไพรส์ได้อย่างสม่ำเสมอเลยจ้ะเดี๋ยวไปฟังจังหวะที่น้องลิซ่าร้องกันบ้างนะครับ ซึ่งก็มีหลายคนนะครับเขาบอกว่าน้องลิซ่าเนี่ยเวลาร้องสดเนี่ยจะมีการแบบปรับโน้ตหรือปรับโน้ตให้มันยากขึ้นสูงขึ้นไปด้วยนั้นทำให้เห็นได้ชัดว่าน้องลิซ่ามีความสามารถในการร้องได้หลายๆโน้ตนะไม่ใช่แค่แรปอย่างเดียวเท่านั้น สามารถ vocal ได้แล้วก็เพิ่มคีย์ที่สูงกว่าที่ร้องได้นั่นเองนะจ๊ะเออแล้วใครจะมาบอกว่าลูกสาวฉันร้องเพลงไม่ได้หยุดเดี๋ยวนี้นะหยุดคิดซะเดี๋ยวนี้เพราะว่านี่คือหลักฐานนะครับและหลายๆเวทีที่ผ่านมาน้องก็ทำมานานแล้วนะครับแต่อันนี้ก็เอามา confirm กันอีกรอบเพราะมันเป็นคลิปปัจจุบันนั่นเองเนาะก็อัปเดตไปพร้อมๆกันนะเพื่อนๆนะส่วนอันต่อมาเป็นไฮไลท์ของงานนี้แล้วนะจ๊ะเพราะว่าน้องลิซ่าของเรามัน drop some money พร้อมกับธรรมเนียมเดิมซึ่งหลังจากนี้ทุกๆประเทศเนี่ยก็ต้องคิดแล้วว่าเตรียมเงินมาโปรยไหมไม่ว่าจะเป็นเงินจริงเงินแบงก์กาโมอะไรก็ตามทีหรือพิมพ์แบงก์น้องลิซ่าขึ้นมาเพื่อโปรยหลังจากที่น้องลิซ่าพูดคำว่า drop some money กันแล้วนะจ๊ะเพราะไม่อย่างนั้นเราอาจจะแพ้เขาได้นะประเทศไทยนี่น่าจะมีคนมาโปรยเงินแล้วหนึ่งรอดูเลยนะเพื่อนๆนะซึ่งเดี๋ยวไปดูจังหวะที่ชาวสิงคโปร์เขาทำกันหน่อยจ้า เป็นไงแอดจัดซูมไปให้เลยจ้ะแถม slow motion ให้ด้วยนะว่าจะไม่เห็นเงินไม่ได้แล้วจังหวะนี้ใครที่เป็นลิลลี่ใครที่เป็นบริงนะครับก็ต้องมีตรงมีตังกันสักเล็กน้อยนะจ๊ะเออมาปงมาโปรยกันในงานกันแบบนี้นั่นเองเนาะ <laughs> และก็ที่ไม่พูดถึงไม่ได้คือจังหวะที่น้องลิซ่าของเรานั้นปิดเพลง Money ไปด้วยช็อตแบบว่า act นี้นะใครเห็นก็ต้องตายคาเวทีไปแล้วหนึ่งแอดเห็นครั้งแรกเนี่ยกรี๊ดลั่นบ้านไปแล้วนะจ๊ะเพราะว่าอื้อหือเซ็กซี่มากเพื่อนๆไปดูกันเองเลยจ้า เป็นยังไงไม่ตายก็เลี้ยงไม่โตแล้ว <laughs> ไม่ตายก็เลี้ยงไม่โตแล้วนะเพื่อนๆนะเพราะว่าโอ้โหแลบลิ้นมาแล้วแบบ inner เดี๋ยวอ้อยตายแล้วเห็นแล้วก็ระทวยละลายไปกับเวทีไปเลยนะเพื่อนๆนะแล้วกล้องนี่ซูมได้ใจมากๆใกล้ชิดติดขอบจอแบบนี้นะจ๊ะต้องถามว่าบริงสิงคโปร์ยังอยู่ดีหรือเปล่าเออเจอช็อตนี้เข้าไปอาจจะตุยเย่ได้จ้าอ่ะแต่ใจร่มๆกันก่อนนะครับยังไม่หมดจากความแซ่บของน้องลิซ่ายังไม่หมดแค่นั้นเพราะว่าชุดต่อมาก็ยังเป็นชุด racer แต่เปลี่ยนข้างล่างเป็นกระโปรงสั้นสีดำจ้าเมื่อวานกางเกงแดงแรงฤทธิ์วันนี้กระโปรงดำสั้นจะเห็นกล้ามเนื้อขาของน้องลิซ่าอันสวยงามเลยพระเจ้าแล้วแบบดูดิน้องคือรู้ act รู้ร่างกายของตัวเองทำให้สวยงามและอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจก็คือน้องเปลี่ยนบรรยากาศจากเปิดผมเปิดเหม่งกันสักหน่อยจะรับซับรับอากาศที่มันแบบว่าจะได้เย็นๆมากขึ้นนะคะเพราะก่อนหน้านี้น้องลิซ่าก็คงจะแบบว่าเต้นเยอะแล้วอะเริ่มร้อนก็อะปัดซะหน่อยเปิดเหม่งรับซับนะจ๊ะหลังจากนี้ก็ต้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ทรงผมใหม่ของน้องลิซ่าเร็วๆนี้ก็น่าจะเห็นแบบทรงเปิดเธอเปิดเหม่งเนี่ยบ่อยมากขึ้นนั่นเองนะจ๊ะเออเหม่งมหาเสน่ห์อยู่ที่นี่แล้วแล้วแบบยิ่งเปิดเนี่ยยิ่งคล้ายแม่แองเจลิน่าโจลี่เข้าไปทุกทีแล้วนะน้องลิซ่าเราเนี่ยอ่ะอันต่อมาจะตอนนี้เข้าสู่สันทนาการกันแล้วนะครับจะกลับบ้านจะมาแรปโชว์กันฟาดๆกันสักนิดนึงพร้อมกับลมที่แบบว่าพัดรุนแรงมากยิ่งขึ้นนะครับถ้าทางแอร์เนี่ยจะเอาไม่อยู่แล้วจ้าน่าจะเปิดพัดลมเสริมทับเข้ามาแล้วนึงอ่ะไปดูกันหน่อยเด้อ และถ้าเพื่อนๆฟังดีๆนะครับท่อนนี้เนี่ยมีคนแซวกันเยอะมากๆเพราะน้องลิซ่าเนี่ยน่าจะร้อนจริงๆเพราะว่ามันจะมีท่อนหนึ่งที่น้องลิซ่าร้องว่า I'm so hot I need a fan ฉันรู้สึกร้อนมากฉันต้องการพัดลม <laughs> เออแล้วก็ได้พัดลมไปสมใจอยากเลยจ้าจัดทีมงานนี่น่าจะฟังออกแล้วรู้ทันนะครับว่าเฮ้ยสาวๆเราเริ่มร้อนละต้องเอาพัดลมมาเป่าแล้วหนึ่งก็เลยเปิดพัดลมจัดชุดใหญ่ไฟกระพริบผมปลิวไสวแล้วก็ภาพต่อมาเนี่ยกระโปรงปลิวกันด้วยจ้านะตีก้นกันไปแล้วหนึ่งกลุ่มเออเอาสิถือว่าโมเมนต์ในสิงคโปร์เนี่ยพัดลมน่าจะยืนหนึ่งนะเพื่อนๆนะแล้วก็มาต่อด้วยโมเมนต์นี้จ้าถ่ายรูปจบกันไปนะครับเป็นโมเมนต์ที่ประทับใจมากๆสำหรับสิงคโปร์ในที่สุดสาวๆก็ mission complete แต่ว่ามันยังไม่จบแค่นั้นทำไมแต่ว่าเยอะอย่าเพิ่งรำคาญแอดอะไรกันไปนะครับเพราะว่าโมเมนต์เนี่ยแอดอิจฉาคนเดียวไม่ได้แอดเห็นครั้งแรกแอดกรี๊ดระเบิดลั่นบ้านไปแล้วหนึ่งเพื่อนๆเพราะว่าบลิงคนนี้ไม่รู้ว่าเธอเป็นใครก็ตามเธอจะต้องโดนคนไล่ตามไปทำลายร่างกายแล้วหนึ่ง <laughs> อะไรล้อเล่นล้อเล่นนะคือน้องลิซ่าเขาคุยกับพี่อลิสว่าช่วยหยิบมือถือของแฟนคลับเนี่ยมาให้หน่อยเพราะว่าน้องจะทำอะไรรู้ไหมไปดูกันต่อเลยจ้า ขอกรี๊ดเข้าไปในคลิปหน่อยนะเพื่อนๆอย่าเพิ่งตกใจใครไม่กรี๊ดก่อนเอามือถือของเราไปถ่ายแบบเซลฟี่วิดีโออ่ะแล้วเราจะได้แบบเห็นมุมที่แบบ exclusive กว่าใครคนอื่นนะเพื่อนๆมือถือเครื่องนี้ขายกี่บาทก่อน <laughs> คือตอนนี้น่าจะแย่งกันแล้วหนึ่งแล้วแบบโอ้โหเอากลับไปเนี่ยเจ้าของจะได้คืนไหมเพราะคนอื่นของฉันของฉันแน่ๆนะเพื่อนๆนะก็ต้องเป็นห่วงความปลอดภัยของเจ้าของมือถือกันสักเล็กน้อยนะจ๊ะเออ <laughs> ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมาฝากกันประมาณนี้หวังว่าเพื่อนๆเนี่ยจะยิ้มหายใจหายคอไปกับแอดนะครับเพราะว่าแต่ละโมเมนต์เนี่ยมีทั้งน่ารักมีทั้งแซ่บมีทั้งปนฮาอะไรต่างๆมีครบทุกรสชาติจริงๆสำหรับสาวๆทั้งสี่คนของเราโดยเฉพาะน้องลิซ่าของแอดเอ้ยของทุกคนนั่นเองนะครับยังไงถ้ามีอะไรแซ่บๆเนี่ยจะมาเพิ่มกันในคลิปหน้ากันอย่างแน่นอนยังไงสำหรับคืนนี้นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์นะจ๊ะบุยบุย